เดินทางค่ะพี่กล้วย
เดินทำค่ะ
ค่ะวันนี้พี่กล้วยจะมาทำอะไรให้พี่น้องดูกันค่ะวันนี้
วันนี้จะมาสาธิตการปลูกผักปังกับผักบุ้งนะคะ
สรรพสิ่ง กอบก่อในโลกา
แต่แล้วผักปังเนี่ยเขาเป็นพืชเลื้อยนะคะ เดี๋ยวเขาจะเลื้อยขึ้นบนนี้แล้วก็ขึ้นไปบนร้านค่ะ
นี่ค่ะเราก็มีร้านรอไว้ให้แล้วนะคะ
ใช่ค่ะ น้องบ่าวคะพี่กล้วยว่าน้องบ่าวขุดให้มันใกล้กับร้านดีไหมคะ
อะไรนะ
สูญสลายไม่ใช่ของใคร ในโลกา
ลงไหมคะพี่กล้วย
ตกลงค่ะ ตกลงแบบไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่ค่ะ
แล้วขอบคุณขอบคุณ
อ่า
เขาก็เป็นรูปแบบหนึ่งว่าเออเลื้อยก็จะปลูกไว้ใกล้ๆเสาว่างั้นนะ
ค่ะ
ถ้าจะปลูกแบบไอ้แบบไม่เลื้อยก็
ไม่ค่อยพอใจเท่าไหร่เพราะว่า รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งดีแล้วทำไมไม่เอาวะ จะต้องให้มันไปอยู่ไกลทำไมอ่ะ
<laughs>
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะนี่พี่น้องก็ทำกิจกรรมการงานกันไปแบบนี้แหละค่ะแล้วก็ปฏิบัติธรรมจาก
ล้างจมูกไปค่ะ
ผัสสะที่มากระทบอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> วันนี้พี่กล้วยก็ได้เพชรไป1เม็ดแล้วนะคะไม่ได้ดั่งใจค่ะ <laughs> ไม่ได้ดั่งใจแล้วดีไหมคะพี่กล้วย
ดีค่ะ
ดียังไงคะ
ทำให้เห็นทุกข์ค่ะ
<laughs> ได้เห็นทุกข์
ไม่เห็นทุกข์จึงเห็นธรรมได้ค่ะ
ค่ะ
ถ้าสมมติว่าเราได้แต่ใจตลอดเนี่ยเราจะไม่เห็นทุกข์เราก็จะไม่เห็นธรรมเราก็จะพ้นทุกข์ไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วการที่ได้เห็นทุกข์เนี่ยมันจะทำให้เราหนึ่งพ้นทุกข์สองได้ใช้วิบากสาม
อืม
ได้วิบากกรรมดีไล่วิบากกรรมร้ายออกไปโอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
ค่ะ <laughs> ทุกข์สนุกดีค่ะ
เห็นทุกข์สนุกดี
สมัยก่อนเราจะเคยชินกับความได้ดั่งใจเพราะเราคิดว่าได้ดั่งใจมันเป็นสุขใครจะคิดออกอะ
ว่าไม่ได้อย่างใจ
ได้ดั่งใจมันดีกว่านะพี่กล้วยอยากได้อะไรก็ได้อะมันดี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 
ก็มันดีจ้ะแต่มันล้ามันชั่วมันชั่วชั่วมันชั่ว เพราะว่าถ้าได้หลังใจมากๆนะคะแล้ววันหนึ่งอ่ะไม่มีใครตอบสนองให้คุณได้อ่ะคุณจะบ้าค่ะ
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะมันจะชักดิ้นชักงอเลยแหละ
ไม่พอกิเลสไม่ยอมมันโตมากแล้ว
อืมใช่ เหมือนที่อาจารย์บอกว่าจะเหมือนเด็กที่แบบดิ้นอยู่กลางตลาดเลย
ใช่ค่ะ
ที่ไม่ได้ดั่งใจมันจะทุกข์แรงขนาดนั้นเลยนะคะ
แต่ถ้าเผื่อเราฝึกความไม่ได้ดั่งใจเนี่ยให้เพื่อนขัดเนี่ยค่ะต้องขอบคุณเพื่อนขอบคุณน้องบ่าวเมื่อกี้ขัดให้พี่กล้วย
ค่ะ
หัวตรงไปเลยค่ะ
<laughs>
หลายๆรูปแบบเราก็ทำไป
อันนี้นะคะ
ฉะนั้นมันก็ดีมันเป็นรูปแบบดีนึงว่าเราก็ปลูกใกล้ๆต้นก็เลือกเสาเนาะถ้าเราจะให้มันขึ้น
อืม ค่ะ อืม
อย่างนี้ก็ได้ก็เลื้อยไปแล้วอันไหนที่จะขึ้นก็ขึ้นไปไม่ว่า
ค่ะ น้องเบาก็ทำทานอุเบกขาให้เราดูนะคะว่า อะไรก็ได้ค่ะไม่ยึดมั่นถือมั่นใช่ค่ะ
อะไรก็ได้ค่ะ ถ้าพี่กล้วยหัวไอ้ยถ้ากิเลสพี่กล้วยปั๊มไม่ใช่พี่กล้วยนะคะเป็นกิเลสพี่กล้วยค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ยึดมั่นถือมั่นนี่คือ
หัวขมำเลย
ถ้า
กิเลสพี่กล้วย
เขาไม่ค้านแบบดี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 ไม่เห็นเลยนะว่ามันมีหรือไม่มีนะแต่นี่ก็ค้านมาก็ได้รู้ว่าถ้ามัน
ใช่
เออ
มีก็ได้ล้างไม่มีก็ยิ่งแหววขึ้นนะ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่เงินมันมีแต่ประโยชน์
ค่ะ
อายะอายะ อร่อยอร่อย
อะไรเงี้ย
<laughs>
แต่อร่อยแล้วนะ
มันก็เป็นการปฏิบัติธรรมของชาวพวทของชาวอโศกแบบนี้แหละค่ะทำกิจกรรมการงานไปแล้วก็เมื่อมีภาษามากระทบก็อ่านอาการในใจว่าเรารู้สึกอย่างไรนะคะ นี่ก็ยินดีกับพี่กล้วยด้วยนะคะได้เพชรไป1เม็ดเรียบร้อยค่ะได้คุมทรัพย์แล้ว